อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจมา แล้วเรารู้สึกว่าประทับใจมากๆกับการที่เราเข้ามาในวังกลายเป็น คนในวังจ้า ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณงานนะคะ แผ่นดิน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ จัดขึ้นทุกปี ซึ่งปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณงานว่ามีอะไรกันบ้าง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ท่านเองนะคะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบเจ็ด สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และท่านเองก็เรียกว่ามาสร้างพระราชวังแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นพระราชวังแห่งที่สองเนาะในสมัยนั้น แล้วก็เรียกว่าเป็นการ สถานที่ที่รับแขกบ้านแขกแขกเมือง แขกบ้านแขกเมืองเนาะ แล้วเราก็มายืนอยู่ณ พระที่นั่งนะคะ ดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่สวยงามจริงๆนะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ สมเด็จพระนารายณ์ท่านเชิญวิศวกรมาจากต่างประเทศนะคะ ก็คือประเทศอิตาลีแล้วก็ประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง อาคารหรือพระราชวังเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเหมือนใช้คำว่าเหมือนต่างประเทศเนาะก็จะมีซุ้มประตูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ ทันสมัยในสมัยนั้น มันก็จะมีลักษณะเป็นอาร์คโค้งนะคะ แล้วซึ่งบอกว่าถามว่าปัจจุบันนี้เราก็ว่ามันยังดูสวยอยู่นะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะว่าตั้งแต่สมัยอดีต นี่ปัจจุบันยังสวยอยู่เลย สมแล้วค่ะที่ท่านได้ เชิญวิศวกรเนาะมาจากต่างประเทศ ที่แห่งนี้นะคะก็คือเอ่อพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะคะก็คือที่ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะท่านสวรรคตนะคะก็ตอนนี้เป็นแค่มีฐานรากเฉยๆแต่ไม่มีโครงสร้างไม่มีอาคารอะไรแล้วนะคะก็ไม่ไม่ไม่อะไรอะเรียกว่าไม่เห็นเนาะว่าอาคารเป็นยังไง เราอยากจะบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะตั้งแต่เราก้าวเข้ามาเนี่ยมีการประดับประดาแล้วก็ประดับไฟเนาะเยอะมากๆต้นไม้ที่นี่ต้นใหญ่มากๆแล้วก็ประดับตั้งแต่บนข้างบนเลยแล้วระยะลงมาข้างล่างเยอะมากๆ ตอนนี้นะเราก็มาถึงตลาดย้อนยุคที่อยู่ในบริเวณงานนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ในงานหรือในตลาดนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแล้วซึ่งเราเห็นแล้วว่าการที่จะอยู่ในตลาดย้อนยุคเนี่ยก็จะมีการแลกเบี้ยเพื่อใช้จ่ายในตลาดแห่งนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตลาดย้อนยุคเนี่ยเขาใช้เบี้ยทำอะไรกันบ้างแล้วมีอะไรขายบ้างไปดูกันค่ะ อ่าเบี้ยนะคะแลกเบี้ยจะมีเบี้ยห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราแลกหนึ่งร้อยบาทรวมๆกันแล้วจะได้กี่เบี้ย จะได้กี่เหรียญนะคะ หนึ่งร้อยค่ะอ่า มีสี โอ้นี่นะคะหนึ่งร้อยเนาะเราได้เบี้ยมาแล้วเรียบร้อยอ่านี่ค่ะ เราได้เบี้ยมาแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตลาดย้อนยุคมีอะไรบ้างที่เราจะซื้อได้ อ่ะขายดีมากเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญห้าสิบ นี่ค่ะ ที่นี่ห้าสิบบาท ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งในลานวัฒนธรรมเนี่ยก็มีขนมมีการสาธิต กิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เล่นหรือว่ามีโอกาสได้เห็นใน ละครเรื่อง บุพเพสันนิวาสหรือแม่การะเกดเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ นี่ค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นการสาธิตการร้อยมาลัยซึ่งสวยมากๆเลยนะคะน้องๆดูน่ารักมากๆน่าจะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย
โรงเรียนเมืองใหม่ค่ะ
โรงเรียน โรงเรียนเมืองใหม่อ๋อเป็นโรงเรียนเมืองใหม่เลยนะอ๋อนี่ตรงนี้ก็มีอุ้ยตายแล้วไม่อ่าน <laughs> โอ้นี่ค่ะการสาธิตทำขนม เท้าทองกีบม้าเออนี่ดูดูดูมาจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนะคะดูน่าทานมากๆนี่อันนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้ทองเอกครับ
ทองเอกเนาะ
ครับทองเอก
ฝอยทองทองหยิบเม็ดขนุนทองหยอดอุ้ยตายนะน่ารักมากดู
เดี๋ยวจะมีดาราทองครับ เดี๋ยวจะมีนักเรียนมานั่งสาธิตให้ดู
อ๋อเดี๋ยว
จ่ามงกุฎอะ
อ๋ออ๋อจากมงกุฎอีก
มาแล้วกำลังมา
กำลังมาเดินทางกำลังเดินทางมา <laughs> โอเคดูดีมากนะคะ
ไปเปลี่ยนชุด ครับ ไปเปลี่ยนชุด
บูธนี้เนาะก็จะเป็นการสาธิตน้ำสมุนไพรโบราณดูน่ารักมากเลยมาจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีเช่นเดียวกันเนาะนี่คือน้ำ
ลำไยค่ะ มะพร้าวค่ะ
ลำไยมะพร้าวน้ำตาลสดกระเจี๊ยบ
น้ำตาลสดกระเจี๊ยบอัญชันมะนาว
อัญชันมะนาวโอ้ดูน่าทานมากขอบคุณค่ะนี่อุ้ยตายแล้วมีภาชนะเป็นอันนี้ด้วยนี่ขายด้วยใช่ไหม
ขาย
อันเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอะไรก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอุดหนุนเนาะ นี่ค่ะแม่การะเกดพาทำน้ำม่วงปลาหวานแต่ปรากฏว่าที่นี่ค่ะมีกระทะไฟฟ้ามาทำให้ค่ะ <laughs> กะละอ๋อกาลเกตยุคสองพันยี่สิบสามสวยขนาดนี้นี่เองนะคะโอ้ยนะคะก็การ มีการเชื้อเชิญให้ชิมนะคะเราก็จะชิมได้นะคะ
บุรีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยอย่างไรนะคะอุ้ยตายแล้วกระทงน่ารักมาก ตายแล้วตายแล้ว อืม
อร่อยในสามโลก
อร่อยสามโรคค่ะโรคเบาหวานโรคความดันใช่ปะไม่ใช่อร่อยจริงๆค่ะ อืม
ชิมได้นะคะ
ถึงเครื่องมากถึงเครื่องมาก ได้ได้ อาชีวะลพบุรีเอาเมื่อกี้นี้วิทยาเทคนิคอันนี้คืออาชีวะ
อาชีวะค่ะ
อาชีวะลพบุรีค่ะขอบคุณค่ะ ตายแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย การสาธิตทำขนมกวนอ่อนกวนอ่อน อ๋อขนมกวนอ่อน
ใช้หม้อแกง มันไม่ใช่ขนมหม้อแกงค่ะ
อืม โอ้ต้องต้องกวนตั้งแต่ขนาดนี้ใช่ไหมคะจนมันแข็งขนาดนั้นเหรอคะ โอ้
น้ำอย่างนี้กว่าจะจับกวนอย่างนี้เลย
โอ้ต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะเนี่ยอืม ขนมกวนอ่อนนะนี่ มาดูกันนี่ข้าวแช่ การสาธิตทำข้าวแช่โบราณ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นของอร่อยของเราเราชอบมากเลย ดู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 อุ้ยได้แล้ว
แล้วก็เย็นเราร่างกายเราเย็น
มีน้ำ มีมีเครื่องเคียงนะ อันนี้มีข้าวโรยน้ำนี่จะเป็นน้ำแช่ดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำอบสมุนไพรเอ้ยว่าน้ำอบเทียน
น้ำอบ อ๋อน้ำอบ น้ำอบเทียนนะคะ โอ้ขายชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
ชุดละห้าสิบค่ะ
ชุดละห้าสิบโอเคเดี๋ยวมาอุดหนุนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปชมทุกทุกซุ้มก่อนเนาะน่ารักมากเลยชอบชอบตายแล้วมีโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
ได้ค่ะ
เมี่ยงชอบจังเลยมันเมี่ยงบัวเหรอคะ
ค่ะเมี่ยงกลีบบัวเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ มีเมี่ยงกีบบัวด้วยใช่ไหมคะ
ชิมได้นะเจ้า
อันนี้เมี่ยงนะคะ มีเมี่ยงด้วย
ลองชิมดูก่อนได้เจ้าค่ะ
อืมมีเมี่ยงเกีบบัวด้วยนะคะ เมี่ยงนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยังไงกันบ้าง สนุกไหมได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนาะหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนโค้ชเก่งออนไลน์สายเที่ยววันนี้ ขอไปก่อนแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันว่าเราจะเที่ยวที่ไหนค่ะ บ๊ายบายค่ะ